ธรรมะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาทำภาพตั้งโต๊ะกันนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ตั้งได้นะคะ อ่าเรามาลงมือปฏิบัติกันได้เลยนะคะ วิธีทำขั้นที่หนึ่งนะคะ นักเรียนร่างแบบก่อนว่านักเรียนจะทำภาพแบบไหน ในนี้ของครูก็จะทำเป็นป่ามีต้นไม้มีสัตว์อยู่ในป่าค่ะ นักเรียนวาดขั้นที่สองนะคะ นักเรียนวาดองค์ประกอบของภาพต่างๆนะคะ นักเรียนจะวาดลงกระดาษขาว ครูเนี่ยจะวาดลงกระดาษขาวเพื่อจะระบายสี หรือนักเรียนจะวาดลงกระดาษสีเลยก็ได้นะคะ แล้วค่อยตัดนะคะเมื่อวาดเสร็จแล้วนักเรียนก็ตัดภาพที่นักเรียนวาดเนี่ยออกมาทีละตัวอย่างนี้นะคะ
สาม
อ่ะครูก็ตัดอีกตัวหนึ่งนะคะอ่าตัวสุดท้ายแล้วนะคะที่ครูจะตัดอ่าครูตัดป่าก่อนนะครับต่อไปนะคะเราจะตัดกระดาษสีเพื่อที่จะแปะลงบนกระดาษแข็งที่มีขนาด เอ สี่ นะคะอ่าต่อไปครูจะทากาวเพื่อที่จะติดกระดาษสีลงไปที่กระดาษแข็งนะคะ ครูจะทากาวที่กระดาษแข็งนะอ่าครูทากาวเสร็จแล้วนะ แล้วครูก็เอากระดาษสีมาแปะนะคะ แปะพื้นหลังค่ะนักเรียนทำเป็นพื้นหลังให้มันดูสวยๆ ต่อไปนะคะ ครูก็เอาเอ่อรูปภาพที่ตัดเป็นชิ้นๆน่ะทากาวแล้วแปะลงไปในกระดาษแบบนี้นะคะ ครูก็กำลังแปะภาพลงไปในกระดาษที่ครูติดไว้นะคะอ่าครูก็เอาภาพสัตว์ที่ครูตัดนะคะมาแปะทากาวนะคะนักเรียนไม่ใช่แปะเฉยๆนะคะ ทากาวแล้วเราก็แปะ ถ้านักเรียนวาดไม่เป็นสิ่งที่ครูแนะนำนะคะ คือการโหลดจากเน็ตนะคะ โหลดภาพจากเน็ต ปริ้นออกมาแล้วตัดนะคะ หรือไม่ก็ลอกแบบออกมา แล้วทาสีแล้วตัดนะคะ นี่มันก็จะเป็นภาพแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นต่อไปเรามาทำกระดาษค้ำยันกันนะคะ นักเรียนตัดกระดาษเนี่ยกว้าง สิบเอ็ด เซน ยาว สิบแปด เซนนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็วัดจากมุมมาถึงตรงเนี้ยวัดจากมุมมาเนี่ย ห้าจุดห้า เซน จุดเอาไว้นะคะ นักเรียนจุดเอาไว้ แล้วนักเรียนก็ลากเส้น อย่างเงี้ยมาถึงมุมด้านล่างนี้เลย ลาก แล้วนักเรียนก็เอากรรไกรตัด ครูตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำให้นักเรียนดู มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ทิ้งไป เราใช้อันนี้นะคะ นี่ แล้วนักเรียนมาดูที่รูป อันนี้ด้านหน้านะคะ พลิกไปด้านหลัง นักเรียนวัดเลยค่ะ กว้างเท่าไหร่ แบ่งครึ่ง กว้างเท่าไหร่แบ่งครึ่ง แล้วนักเรียนก็ตีเส้นลงไป พอตีเสร็จแล้ว นี่ นักเรียนเห็นไหมคะ ที่นักเรียนตัดครั้งแรก เอาด้านนี้มา แล้ววางทาบลงไป แล้วเอากระดาษกาวช่วยติด วางให้พอดีอย่างนี้นะคะ มุมพอดีกันอืม เสร็จแล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ดัดกาวติด นะคะ เราก็จะได้อย่างนี้ พลิกได้นะคะ แล้วก็จับตั้งรูปค่ะ เห็นไหมคะ อย่างนี้นะคะ